สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot และคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงไปกับน้องหมอโอ๊ตนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายปักษ์ครึ่งแรกนะคะ ของเดือนกันยายนนะคะ 2565 นะคะ ให้กับชาวราศีธาตุทั้ง 12 ราศีเนาะ โดยการอ่านเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 คลิปนะ คลิปละ 3 ราศีก็คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟนะคะ มีการอ่านทั้งหมดก็คือเป็นการอ่านโดยรวม general reading นะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินสุขภาพ และเรื่องของความรักให้กับพวกคุณนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ เก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกันเนาะ อะไรดีๆก็เอาไป อะไรที่ไม่ดีก็วางที่ตรงนี้เนาะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นการรายชีวิตนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นภาพรวมอ่ะ มันไม่ได้ไปเจาะจงดวงใครดวงคนหนึ่งอ่ะ มันก็เลยอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะ แต่ว่าให้เก็บคำแนะนำไปแล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านดวงกันเลยดีกว่านะคะ มาเริ่มที่ชาวธาตุดินนะคะ ลัคนาธาตุดินก็จะประกอบไปด้วยพฤษภกันย์มังกรเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอหน้าไพ่ทาโร่ทั้งหมด 10 ใบนะคะ เราจะขานชื่อไพ่ตามใบนะคะ 5 ไม้เท้าค่ะ High Priestess Hangman The Empress Five of Swords Seven of Swords Temperance Strength Ten of Pentacles และไพ่ Knave of Cups นะคะ วางไว้ตรงนี้ สถานการณ์จากหน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ เราเริ่มที่ในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาก่อน เราเห็นไพ่5ดาบนะคะ ไพ่5ดาบ ไพ่5ไม้เท้าเนี่ย เหมือนรอบๆตัวช่วงนี้ค่อนข้างจะยุ่ง แล้วก็มีความไม่เข้าใจกับคนรอบๆตัวได้ง่าย การงานช่วงนี้มันเหมือนบอกว่าต้องไปรับผิดชอบหน้าที่คนอื่นนะที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องไปทำแต่ก็ต้องทำ มันเหมือนแบบ อึดอัดใจ แต่ก็ต้องแต่ทำอะไรไม่ได้ก็คือเหมือนตามน้ำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย บางท่านเหมือนมีการยื่นเปลี่ยนงาน เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างใหม่ มีการปรับโครงสร้างใหม่ๆ หรือว่ามีการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมากำลังเริ่มต้นใหม่ ไพ่พลังงาน The Hangman Hangman ใบที่3เนี่ยเราจะบอกว่าเหตุการณ์ของคุณในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่อาจจะต้องใจเย็นๆ ช่วงนี้ชาวธาตุดินค่อนข้างจะกดดันตัวเองพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน หรือเรื่องของความรัก บางครั้งมันเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณก็เลยค่อนข้างที่จะหงุดหงิดได้ง่าย แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความคิดที่แปรปรวนได้ง่ายในช่วงนี้ เนื่องจากว่าดาวเสาร์ก็เดินวิปริต ดาว พฤหัสบดีก็เดินวิปริต ในเรื่องของงานก็เหมือนกับแบบว่าอะไรที่ทำอยู่มันไม่ค่อยราบรื่นในช่วงนี้นะคะ แต่ถามว่ามันจะราบรื่นขึ้นไหมมองว่ามันราบรื่นขึ้นนะ อาจจะต้องใจเย็นๆ Temperance เขาบอกว่าให้คุณใจเย็น บางครั้งที่คุณอารมณ์ร้อนมากเกินไป หรือว่าคุณกดดันตัวเองมากเกินไป คุณอาจจะมองไม่เห็นแนวทางของทางออกของปัญหานะคะ ไพ่เลยบอกประมาณว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะต้องใจเย็นๆในเรื่องของงาน ปัญหาต่างๆในเดือนกันยายนนะคะ มองว่ามันจะมีโอกาสที่ประสบที่แบบว่าคลี่คลายลงบางท่านที่กำลังหางานใหม่ๆเนี่ย งานอาจจะมาจากผู้หญิงนะคะ หรือว่าจะมีคนที่ว่าอายุมากกว่าเป็นเพศแม่ หรือว่าเป็นผู้หญิงเนี่ย เป็นคนที่แบบอารมณ์เหมือนแบบเป็น feel กับคุณแม่ในที่ทำงานเนี่ย คอยเอ็นดู คอยป้อนงาน หรือว่าให้โอกาสใหม่ๆของตัวคุณนะค่อนข้างที่จะดีในช่วงนี้ แต่ไพ่ Strength เนี่ยเขาจะบอกประมาณว่าการงานของคุณในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ต้องทรหดอดทน แล้วก็ต้องผ่านศึกหน่อยนะคะ Strength คือการอดทนคือการแบบว่าทำให้มันแบบผ่านมันไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ย High Priestess ความน้อยอกน้อยใจ บางคนตั้งใจทำงานมาก แต่ว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นค่าไม่เห็นอะไร ไม่เป็นไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเขายังเห็นค่าคุณอยู่นะคะ ทำอะไรก็ทำตามแบบนั้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รักษามาตรฐานของคุณไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะประสบความสำเร็จของคุณเอง ใครที่กำลังคิดจะหางานใหม่มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ มองว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าเป็นเพศหญิงนะคะ เป็นคนที่เอามาหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆมาให้กับคุณนะคะ Ten of Pentacles ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินเนี่ยเราจะมองว่ามันเป็นไพ่10เหรียญในตำแหน่งที่5นะ ตำแหน่งที่ 5 ในเรื่องของโอกาสนะคะ แต่ว่าอุปสรรคเนี่ยมันมีตำแหน่งที่ 7 เรามองว่าการลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นคริปโตบิตคอยหรืออะไรต่างๆในช่วงนี้อาจจะชะลอตัว มองว่าอาจจะมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงิน แต่ว่าการช่องทางในเรื่องของการเทรดหุ้น ในเรื่องของการเก็งกำไร หรือว่าการหวยหรือโชคลาภเนี่ยอาจจะมีเข้ามาแต่ว่าน้อย แต่ว่าให้ดูในเรื่องของการลงทุนและความเสี่ยงดีๆก่อนที่จะทำอะไรนะคะ เดือนนี้การเงินเกิดสภาพคล่องบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้คล่องมากนะ ก็ยังมีฝืดเคืองก็ยังแบบมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ตามเข้ามา บางท่านนะคะที่มีสัตว์เลี้ยง บางท่านที่แบบว่ามี สิ่งศักดิ์มีพวกสิ่งเขาเรียกไงนะสัตว์เลี้ยงบริวารลูกหลานเนี่ยดูดีๆนะ เดือนนี้อาจจะมีอาการแบบป่วยหรือเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพน้องๆดีๆ แล้วก็สุขภาพตัวเองเหมือนกันในเรื่องของกระดูกช่วงหลังช่วงอะไรเนี่ยต้องระวังของตัวเองนะ ของสัตว์เลี้ยงก็อาจจะเป็นเรื่องของอาการเป็นอาหารเป็นพิษ หรืออารมณ์เหมือนประมาณว่ามีอาการเจ็บป่วยของสัตว์เลี้ยงเกิดขึ้นแหละนะ ก็ต้องดูดีๆเหมือนกันในช่วงเดือนกันยายนนะคะ แต่การเงินก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเหมือนกัน รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากงานนอกหรือว่างานแบบเชิงแบบงานอิสระอาชีพอิสระอะไรเงี้ยจะมีโอกาสที่จะแบบได้งานค่อนข้างที่จะสูงเนาะในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้เรามองว่าคนโสดค่อนข้างจะอินดี้นะเหมือนว่า มันเป็นช่วงที่แบบว่ายังไม่ใช่ช่วงที่อยากจะแบบมีความรักเท่าไหร่นะมันเป็นช่วงที่ต้องการที่เคลียร์พลังงานเก่าๆเคลียร์สิ่งที่ไม่ดีออกไปหรือแบบว่ามันเป็นช่วงของการที่จัดการปัญหาต่างๆรอบๆตัวให้ คลี่คลายนะคะแต่ถามว่ามันจะสิ้นสุดลงไหมปัญหาต่างๆแล้วเขาบอกประมาณว่าภายในเดือนนี้แหละภายใน1เดือนนี้แหละจะสิ้นสุดลงตุลาคุณก็จะพบเจอเรื่องราวใหม่ๆที่ดีขึ้น ในช่วงนี้ก็มีดาวย้ายค่อนข้างที่จะเยอะแต่เรามองว่าชาวราศีธาตุดินเนี่ยหลังกลางเดือนเป็นต้นไปน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีใครหางานใหม่ก็มีโอกาสที่ได้งานนะคะส่วนเรื่องของความรักเรามองว่ามันเป็นช่วงที่อาจจะต้องใจเย็นๆสำหรับคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาแหละแต่ตัวคุณก็ยังรู้สึกว่าค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาไปก่อนไม่รีบร้อนอะไรเพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะโหลดพอสมควรแล้วก็ความรักก็อาจจะอยู่ในช่วงของการที่ไม่ได้คิดอยากจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์เท่าไหร่อะไรประมาณนี้มันก็เลยอยู่ในรูปแบบของการ ที่ไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่นักแต่ก็มีคนเข้ามาเหมือนกันอยู่ที่ตัวเรานะคะจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนมีคู่ช่วงเวลาเนี่ยความทะเลาะกันความไม่เข้าใจกันความขัดแย้งกันบางคนอาจจะแบบไม่ได้ใส่ใจคู่ครองหรือคนคุยของคุณเท่าไหร่มากเท่าไหร่นักหรือบางท่านนะคะอาจจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าความรักความสัมพันธ์มันหนืดอ่ะมันเหมือนแบบว่ามันไม่ได้มีความแบบ อ่อนหวานเท่าไหร่อ่ะมันเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างแบบมุ่งในเรื่องงานของตัวเองเรื่องของตัวเองสนใจในเรื่องของตัวเองมากเกินไปจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดใจหรือน้อยใจได้ง่ายเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเติมความหวานชวนกันออกไปเที่ยวข้างนอกหรือว่าทำกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์กันบ้างก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นแล้วก็มีความชัดเจนความละเอียดเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะในเรื่องของการงานบางคนก็ยังรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสได้เปลี่ยนงานใหม่ไหมแล้วก็มองว่ามันมีโอกาสได้เปลี่ยนงานใหม่ในช่วงนี้นะคะการเงินถ้าเป็นเรื่องของเงินเนี่ยเราว่ารายได้เสริมที่มาจากเรื่องของออนไลน์การค้าขายการออกหน้ากล้องการทำอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยจะเด่นหรือใครที่ มีอาชีพประจำอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะหารายได้เสริมลองดูซิว่าตัวเองถนัดด้านไหนแล้วก็เอาความถนัดนั้นมาเป็นการช่องทางในการหาเงินเรามองว่ามันอาจจะเป็นการที่เรียกว่าผลตอบรับดีในเรื่องของการหาเงินในช่วงนี้และอีกอย่างอาจจะเป็นรายได้เสริมที่จะประคับประคองช่วงเวลาวิกฤตในเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นอาจจะกลายเป็นว่าอาชีพนี้อาจจะเป็นอาชีพจากเสริมเป็นอาชีพหลักในอนาคตก็เป็นไปได้นะคะช่วงนี้เขาเลยบอกประมาณว่า มันเป็นช่วงของการที่ต้องรู้จักเรียนรู้แล้วต้องรู้จักปล่อยวางเรื่องราวที่ไม่ใช่แล้วก็พยายามสนใจโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกแบบปรารถนาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองว่าถ้าอยากทำอะไรในช่วงนี้บางท่านอยากจะแบบ เขาเรียกยังไงอ่ะมีการแบบ take course take อะไรหรือว่าอัปเดต skill ในสิ่งที่ตัวเองชอบก็ลองไปอาจจะได้ connection ใหม่ๆคนโสดลองไปดูได้นะพวกคอร์สสัมมนาคอร์ส take action อะไรต่างๆพวกนี้ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาตัวเองอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจก็ได้นะคะในช่วงนี้ ขอดูหน่อยว่าบทสรุปทุกอย่างมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บทสรุปทุกอย่างเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง เขาถามว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนงานไหม แล้วเขาบอกว่าประมาณว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ใช่ แต่ว่ามันก็สามารถเปลี่ยนขึ้นได้ มันแล้วแต่คุณนะคะในการที่กล้าจะออกจาก comfort zone เรื่องของงานเก่าๆหรืออะไรเปล่า แต่แล้วเขาบอกว่าใน weekly นี้น่าจะได้พบเจอเรื่องราวดีๆ ในเรื่องของงาน ถ้าสมมติว่าใครกำลังหางานใหม่หรือว่าเตรียมสมัครสอบอาจจะได้พบเจอเรื่องราวดีๆ บางท่านก็เหมือนว่ามีการยื่นสัมภาษณ์ ยื่นสอบ หรือว่ายื่นเรียนต่ออะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกันนะคะไพ่เลยบอกประมาณว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องใจเย็นๆ เราไม่สามารถเร่งร้อนเป็นเร่งอะไรได้ในช่วงนี้อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางอันมันยังไม่ถึงเวลาของมันนะคะ แต่เมื่อมันถึงเวลาของมัน มันก็จะเกิดผลประโยชน์ที่ดีสำหรับคุณเอง ช่วงนี้เขาเลยบอกประมาณว่าสถานการณ์ในเรื่องของงานในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินนั้น มันอยู่ในช่วงของการที่ฟื้นตัวในแบบของมัน แต่ว่าคุณก็ต้องมีการกระทำให้มันเกิดขึ้นด้วยนะ พยายามแบบว่า active ตัวเอง มันเหมือนเป็นช่วงที่ มือขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณกำลังช่วยคุณอยู่ แต่ว่าตัวคุณก็ต้องพยายามทำให้มันเกิดขึ้นด้วย เช่น บางคนอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ อยากจะแบบมีความก้าวหน้า แต่ตัวเองก็ไม่ได้พัฒนางาน ไม่ได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ผลงานมันไม่ตามมา มันก็ไม่มีการเลื่อนขั้น หรืออยากจะเปลี่ยนงานแต่ว่ารอเฉยๆ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าตัวเราไม่ได้หา การเงินอยากมีเงินมากขึ้น แต่ว่าช่วงจังหวะดาวที่กำลังดี แต่ว่าตัวเราก็ยังแบบว่าไม่คิดที่จะแบบ ขยันเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้มันก็อาจจะยังไม่มี แต่เรามองว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ หลังวันที่ 14 เป็นต้นไปนะ 14 กันยาเป็นต้นไปเนี่ย มันเริ่มจะดีขึ้นแล้ว เนื่องจากว่าดาวพุธก็เข้าทับในลัคนาราศีกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ดาวพุธเนี่ย ก็มาในตำแหน่งที่ดีด้วย ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ก็ส่งผลให้กับชาวธาตุดินมีความคิดวิเคราะห์ มีความนิ่งสุขุมมากขึ้น ทำอะไรด้วยความใจเย็นแล้วจะก่อเกิดรายได้ แล้วก็ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายลงได้ง่ายนะคะ ในช่วงนี้ ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้าง บทสรุปแล้วว่าคนโสดเนี่ยออกไปหาพบเจอเพื่อนหรือออกแบบว่าไปทำกิจกรรมนอกบ้านมากก็อาจจะได้พบเจอความรักใหม่ๆ แล้วก็ลองเปิดใจดูบางครั้งนะคะ การที่เรามีใครสักคนนะคะ เติมเต็มหัวใจ มันอาจจะทำให้ปัญหาต่างๆรอบๆตัวเบาลงก็ได้นะคะ ส่วนสำหรับคนคุยคนมีคู่ช่วงเวลานี้อาจจะต้องมีการ take action กันมากขึ้นหน่อยเนาะ มีการแบบชวนกันออกไปเดทข้างนอกบ้านบ้าง หรือว่าไปทำกิจกรรมนอกบ้านบ้างนะคะ จะได้เป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นเนาะ ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ อ่ะก็จบลงไปแล้วสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวเนาะก็ทักแชทไว้มันจะมีให้แอดไลน์ด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ General Reading มันอาจจะไม่เกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะ เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกันอะไรดีเอาไปอะไรไม่ดีไว้ตรงนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีจ้า